เป็นผ้าทอยกดอกลายหยดน้ำนะครับ ลายหยดน้ำ ยกเกสรที่เป็นขาวๆนั่นนะครับกึ่งกลางของลาย เกาะเชิง มีหน้านางเกาะเชิงดิ้นทอง ดิ้นทอง มีผ้าพื้น มีผ้าพื้นเสร็จเรียบร้อยเลย นะครับไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วครบจบกระบวนความทีเดียวเลยหนึ่งชุดเรียกว่าหนึ่งชุด ความยาวที่ทอยกลายหยดน้ำยกเกสรนั้นประมาณสองเมตรโดยประมาณนะครับบวกผ้าพื้นอีกสองเมตรโดยประมาณรวมๆแล้วก็ประมาณสี่เมตรโดยประมาณครับ หมายเลขอะไร เจ หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เป็นดิ้นทองนะครับ แล้วก็บวกผ้าพื้นราคา แปดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่ง ผ้าเพิ่งเข้ามาสักครู่นี่เองใครสนใจก็ รีบ ติดต่อมามีแค่ชุดเดียวสีนี้นะครับมีชุดเดียวลายนี้สีนี้มีชุดเดียว สำหรับผ้าอื่นๆ คุณลูกค้าสนใจแบบไหนประเภทใดติดต่อสอบถามได้ครับจะเป็นผ้ามัดหมี่หกตะกอสามตะกอหกตะกอหรือเป็นผ้า อย่างอื่น เราก็มีให้นะครับ ถ้าอันไหนหมดก็จะบอกคุณลูกค้าว่าหมดแล้วครับ อันนี้เพิ่งเข้ามาแต่อัดคลิปตอนนี้แต่ไม่รู้ว่าจะได้ได้ขึ้นโพสต์ พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ยังไม่รู้อย่างน้อยๆต้องมีวันหรือสองวันแล้วแต่จังหวะนะครับใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามากางดูหน่อยสิสวยไหม นี่ครับมันกางมามันก็เห็นเห็นเป็นลายอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าลายมันเล็ก มันไม่เหมือนกับผ้า มัดหมี่มัดหมี่จะลายใหญ่ เวลากางเต็มผืนนึงจะดูสวยอันนี้ก็ดูอย่างนี้ลักษณะนี้นะครับดูเข้ากับหุ่นมีรูปหุ่นในภาพนิ่งนะครับ ในภาพที่ผูกกับหุ่นอยู่อะไรก็ดูได้แต่ที่รูปขยายออกก็จะเห็นหมดเลยนะครับรายละเอียดที่ผืนผ้าน่ะบางที เวลาดูรูปดูดูผ้า ถ้าไปนั่งเพ่งกันอย่างนี้นะครับร้อยทั้งร้อยก็ไม่ผ่านนะครับเพราะมันเป็นรอยเข็มก็มีรอยไอ้รอยที่เขา ตีเขาเรียกกระทบนะครับเหมือนกับเราดูรูปรูปวาดที่วาดด้วยพู่กันหรือเพ้นด้วยเกียงหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเข้าใกล้ไปจะเห็นรอย ความไม่เรียบร้อยของตัวคลื่นสี นะครับที่เขาลงเอาไว้แต่ว่าเวลาถอยมาได้จังหวะได้ระยะของเขาจะดูสวย ผ้าไหมเหมือนกัน ไม่มีอะไรสวยให้แสง ที่เรียกว่าเล่นแสงเนี่ยมากกว่าผ้าไหมแล้วครับ นอกจากดิ้น ที่ที่ประกอบกันอยู่ในนี้นะครับที่ประกอบกันอยู่ในนี้ จับสีไม่ไม่ไม่เข้ากัน ก็จมสีสีหนึ่งสีใดก็จะจมลงคือสีมันข่มกันฉะนั้นเวลาเขาช่างเขาทำต้องปล่อยจินตนาการตามตามเขาเขารู้มากกว่าเราเราบอกว่าเอาสวยทอดีแล้วกันต้องละเอียดและปราณีต ไหมที่ร้านจองโฮ เป็นผ้าไหมคัดเกรดคัดคุณภาพ สวย สีได้ อันนี้ตั้งใจว่าจะ ให้ เข้ามาตรวจเพื่อขอตรานกยูงจะทันหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเพราะว่าบางทีเราเข้ามาตรวจแล้วรอผลที่จะมาติดตรานกยูงให้ลูกค้าจะเอาก็ต้องให้ไปเลย นะครับเพราะเพราะว่าผ้าผ้ามันออก กระชั้นแล้วก็ผ้ามันสวยๆด้วยครับถ้าคุณลูกค้าสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาตามหมายเลขตามช่องทางที่ให้ไว้ในภาพนิ่งนะครับขอบพระคุณอย่างสูงที่ได้ติดต่อติดตามลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์ร้าน ร้านจองโฮนะครับ กดถูกไลค์ถูกกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงชัยด้วยครับขอบพระคุณอย่างสูงครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ